Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะแฟนๆ รายการ iStudio by TrueMove H 3G+ วันนี้พบกับออนนะคะ แล้วก็ถ้าพูดถึงวงการตลกเมืองไทยเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่ามีหลากหลายท่านไงที่เป็นตลกที่มีความสามารถมีชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็ตลกมากๆด้วยนะคะ แต่ถ้าพูดถึงค่ะตลกสาวสวยหน้าตาคมเนี่ยนะคะ เราก็ต้องนึกถึงหนึ่งท่านคนนี้นั่นก็คือพี่ชมพู่ก่อนบ่ายนั่นเองแหละค่ะ วันนี้ค่ะออนนัดเขาไว้นะคะที่นี่เลย Yes R&B นะคะคาราโอเกะแต่ว่าเรานัดที่คาราโอเกะทำไม เขาจะมาเล่นตลกที่นี่หรืออะไร เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักเขาให้มากขึ้นกันดีกว่าค่ะ ตามมาเลย เย้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
โอ้ยอยู่ตรงนี้พอดีเลยนะคะ และนี่แหละค่ะก็คือแขกรับเชิญของเราในวันนี้พี่ชมพู่ก่อนบ่ายนั่นเอง
จ้ะ สวัสดีค่ะ
นี่นะคะเราจะมารู้จักพี่ชมพู่ให้มากขึ้นค่ะ แต่ว่าสังเกตไหมคะว่าเรามาที่ร้องคาราโอเกะกัน
ร้านคาราโอเกะตรงนี้ฮิตมากเพราะว่าห้องเขาหลากหลายได้ข่าว
ค่ะ ถูกต้อง เพราะว่าวันนี้เนี่ยนะคะ เรารู้มาว่านอกจากจะเป็นตลกสาวสวย เป็นนักแสดงแล้วเนี่ยนะคะก็ยังเคยเป็นแชมป์ร้องเพลงมาด้วย
ขอบคุณค่ะ ครับ นี
แต่ว่าจะจริงจะเสียงดีขนาดไหนเนี่ยนะคะ
่
วันนี้จะพิสูจน์กันนะว่าจะสมคำร่ำลือหรือเปล่า
<coughs>
นี
แต่เสียงแหบมากเลยวันนี้
่
มีห้องอะไรบ้างขอเลือกห้องแบบเป็นมีโซ่แส้กุญแจมืออะไรอย่างงี้ได้ไหม
ได้ โอ้ยเยอะมาก มีห้องแบบในคุกด้วย
โอ้ยดูหน้าเขาดิเยอะมาก
<laughs> เดี๋ยวพาไปดูค่ะ เดี๋ยวให้พี่ชมพู่เลือกห้องด้วยดีกว่าไป จริงๆที่นี่แบบห้องเก๋มากนะ
มาราเกในนี้เหมาะจัดเลี้ยงแบบมาหลายคนนะ
ใช่ค่ะ แล้วแบบถ่ายรูปเพลินเชีย
ใช่เพราะว่าเราเคยมาปิดกล้องละครที่นี่แล้วเวลามามันจะสนุกตรงที่เขามีเสื้อผ้าให้เล่นไง
อ๋อเหรอคะ ใช่
ห้องแบบห้องคุกก็จะมี
มีธีมมีธีม
ชุดให้เล่นให้ใส่อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ชิงฉับทัวร์ชอบไหมคะชิงฉับทัวร์
เออเฮ้ยน่ารักดี
เราต้องใช้สเปซในการเต้นไหมคะ
ถ้าเพลงเร็วอ่ะไม่เหลือ
แน่นั่นน่ะ
กระจายอ่ะ ห้องนี้ ไม่คือ69ของเขานี่คือกับนี่ไง
กลับด้านไง 6เป็น 9 9เป็น 6
โต๊ะเก้าอี้เป็นอะไรอย่างงี้ ชอบไหมชอบไหม
ก็อันนี้ก็สวยดีนะคะแต่ดูใช้งานยากไปนิดนึงข้างบน
เออ อ๋อไม่ลองใช้ดูไม่ยากหรอก
แคบๆอะนะ นีออนนะคะนีออน
เรืองแสงนิดนึง
หรือว่า Dream Girl อ๋อนี่มีแบบโซ่ๆเนี่ยนะโซ่ๆนะ
นี่ไง
อันนี้มีโซ่ๆนะ
บอกมีแบบมีเวทีให้ยืนเต้นไปได้แบบ
เออมีเวทีแต่ว่าอันนี้น่าจะอยู่บนเวทีบ่อยแล้วมั้ง
ไม่มันต้องมีเสา
อ๋อต้องมี ห้องนี้ไหมคะนี้เป็นโรงลิเก
เออก็ดีนะ ลงหนงลงหนังเออลิเกมะน่าจะดูมีแบบยิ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 บ
ยิบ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 อ่ะโอเคงั้นสรุปเอาห้องนี้นะคะ
วิงวิง มีระนาด ห้องนี้ละกัน
โอเคค่ะโรงลิเกค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ในห้องโรงลิเกแล้วค่ะแต่ว่าก่อนที่จะร้องเพลงกันนะคะมารู้จักพี่ชมพู่ให้มากขึ้นกว่านี้นิดนึงดีกว่า
จ้ะ
ถามหน่อยค่ะว่า คนเขาชอบคิดว่าคนที่เป็นนักแสดงเป็นตลกอย่างเงี้ยค่ะตัวจริงนี่ต้องตลกแน่ๆเลย
พื้นฐาน
ค่ะ
เราอะพื้นฐานตั้งแต่สมัยเรียนตอนอยู่กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยคือวันไหนถ้าไม่มีเราอยู่ก็เหงา
ก็เหมือนเป็นตัวโจ๊กในกลุ่ม
ใช่เป็นตัว entertain
ค่ะ
แบบคือทุกคนตอนนี้ทั้งเพื่อนทั้งอาจารย์ไม่มีใครแปลกใจเลยที่มาเป็น
จริงเหรอคะไม่มีใครแบบอ๋ออาจารย์เห็นแล้วแหละว่าต้องเป็นอย่างนี้
ชมพู่ก่อนบ่าย ไม่มีใครแบบเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงเลยก็อีนี่มันทำกิจกรรมตลอดเวลาตั้งแต่เรียน
อ๋อก็ถือว่าเป็นเด็กกิจกรรม
เป็นเด็กกิจกรรมเป็นเด็กชอบทำบ้าๆบอๆให้คนอื่นสนุกเป็นคนชอบขึ้นไปทำอะไรหน้าชั้นโดยที่แบบไม่อายอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ทุกคนก็เลยไม่แปลกใจพื้นฐานเราเป็นคนอารมณ์ดีเนี่ยเป็นคนชอบ entertain แต่ถ้าเอานิสัยส่วนตัวจริงๆอะ
อืม
เงียบ
เงียบคือแบบ
เป็นคนนิ่งๆ
ไม่ค่อยคุยหรือว่าถ้าไม่มีเหตุผลก็ไม่พูด
เป็นคนอยากใช้เวลาพักส่วนตัวกับการอยู่นิ่งๆ
หรือว่าเกี่ยวไหมคะที่ว่าเพราะว่าเราทำงานแบบนี้เรา entertain คนทุกวันแล้วพอถึงจุดที่เราพักคือเราอยากอยู่เฉย
เกี่ยว มันเป็นอะไรที่แบบ5 4 3 2ปุ๊บก็ได้แอะแอะกันทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยมีความรู้สึกมันใช้พลังเยอะมากแล้วแบบทุกวันเราต้องคุยกับคนรอบข้างพูดตลอดแล้วก็แบบ
ๆเอ อ เรารู้สึกไหมคะเคยไหมที่มีคนเขามาถามว่าทำไมตัวจริงแบบเงียบจังเลยหยิ่งจังเลยในทีวีอาจจะตลก
มีเรื่องตลอด มีเหมือนกันเวลาไปแบบไปสปาหรือทำอะไรส่วนตัวเราก็เป็นคนแบบเป็นคนชอบนั่งนิ่งๆคืออยู่บ้านพ่อแม่ยังไม่รู้ว่าอยู่บ้านเลยอะ
เคยเจอไหมคะเพราะว่า ค่ะ อืม
ต้องโทรหากันนะว่าอ้าวอยู่บนห้องเหรอไม่เห็นรู้เลยอะไรเงี้ยคือนิ่งมากชอบนั่งคิดแบบต่อไปจะทำอะไรอนาคตจะทำอะไรชอบ
เออ เออ
plan เป็นยังไงบ้างช่วงนี้ชีวิตอะไรเงี้ยไม่ก็ดูหนัง
อืม ค่ะ รู้สึกไงที่คนเขามองเราว่าเป็นตลกที่สวยอะ
ขอบคุณช่างแต่งหน้าทำผมเสื้อผ้าหน้าผมขนตาปลอมปัจจุบันนี้ที่ช่วยเราได้
<laughs>
<laughs> เราจะบอกว่าเราถ้าอยู่ในวงการอะ
ค่ะ
เราจะรู้สึกได้เลยว่าเราไม่ใช่คนสวย
อืม
เพราะคนที่มันสวยจริงๆตั้งแต่หัวจรดเท้าเนี่ยมันมีเยอะที่แบบ perfect อะเรารู้ตัวว่าเราแบบเราขาใหญ่เราผิวไม่สวยเรา
อืม
มีจุดบกพร่อง ในหุ่นของเราผิวหน้าหรือแบบอะไรก็แล้วแต่ที่ถ้าไม่ได้แต่งเติมอ่ะตื่นมาก็เบิร์น
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าพอเรามาอยู่ในสายตลกเนี่ยมันกลับกลายเป็นจุดขายของเรา
รู้ตัว ใช่เพราะไม่รู้
ทำให้เราปึ้งขึ้นมาว่าเฮ้ยเป็นนักแสดงตลกที่สวยอะเพราะก่อนหน้านี้มีแต่ส่วนมากเอาง่ายๆเลยก็มีแต่ผู้ชาย
ก็นี่ไงไม่รู้จะดีใจหรือเปล่าเพราะว่าในวงการตลกจะไปแข่งกับใคร
<laughs>
มีแต่ผู้ชายไหมสายันดอกสะเดาอย่างเงี้ยเหรอมันก็ไม่มีมันก็เลยกลายเป็นเหมือนแบบมันก็อาจจะเป็นข้อดีคือมันโดด
ค่ะ
มันก็คือเด่นขึ้นมาซะงั้นเพราะว่าไปอยู่ท่ามกลางหมู่ผู้ชายทั้งนั้น
ค่ะ อืม อืมก็เลยกลายเป็นดอกไม้ท่ามกลางอะไรไม่รู้เป็นผู้ชาย่ผู้ชายหมดเลย
ใช ก็ดูแบบดูเด่นขึ้นมา
ค่ะ
ในหมู่วงการของเราท่านเองแต่ถ้าลองย้ายตัวเราไปอยู่ในแบบ นักแสดง
อืมในสายนักแสดงจริงๆ
ก็เป็นใครก็ไม่รู้ตัวเล็กๆคนหนึ่งเนี่ยแหละเพราะว่ามันมีคนดูดีกว่าเราเยอะมาก
อืม แต่ก็ต้องบอกว่าตลกการเป็นนักแสดงตลกเนี่ยทำให้เรามาได้จนถึงทุกวันนี้ตอนนี้กี่ปีแล้วนะคะ
เราเข้ามาตั้งแต่19อ่ะตอนนี้
19
30แล้วอะ
พี่ชมพู่มาตอน19เหรอคะ
เข้ามาตั้งแต่คนยังไม่รู้จักถึงบอกไงเราเริ่ม step จากแบบ
เดี๋ยวอันนี้ช็อกจริงๆนะ
เก็บประสบการณ์แต่ตัวน้อยอะเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยจนแบบให้ฐานตัวเองแข็งอะ
นี่ก็ต้อง11ปีแล้ว
ใช่
อยู่ในวงการบันเทิงมา11ปีอะ
เร็วมากอะอยากทำอะไรให้รีบทำนะโลกจะแตกแล้ว
เร็วมาก เออ
แป๊บๆจะปีใหม่แป๊บๆจะฉลองวันเกิดอีกแล้ว
เออ เออ
เร็ว
อย่างที่พี่ชมพู่บอกค่ะเวลาเร็วๆแบบนี้นะคะตอนนี้หมดช่วงแรกของเราแล้วค่ะเดี๋ยวไปพักกันกับแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาฟังพี่ชมพู่ร้องเพลงดีกว่าเดี๋ยวให้พี่ชมพู่เตรียมเสียงเลือกเพลงก่อน
อ๋อไม่ต้องเตรียมเดี๋ยวกินรอ
โอ้โอเคค่ะเดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ
กลับมาเจอกัน จ้ะ เมื่อเธอเจอทางที่ดี ไม่อยากจะฉุดรั้งเธอ ดูแลรักเขาให้ดีๆอยู่กับเขาไปให้นานๆมีเพียงเท่านี้ จะใช้เป็นคำส่งท้าย ดูแลรักเขาให้ดีๆและจากนี้ไปเรื่องนี้จะจบ ตัดใจเสียที เธอได้คนดี ก็หมดเวลา ฉัน ตั้งแต่นี้ ฉันขอลาก่อน
ถ้าพูดถึงเรื่องการร้องเพลงเนี่ยร้องมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะแล้วเริ่มมาได้ยังไง
จริงๆพ่อเราอ่ะเป็นนักร้องเก่า
ค่ะ
แล้วเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราเกิดมาเราจะได้ยินพ่อร้องเพลงใส่หูให้เราฟังตลอดเวลาแล้วเวลาพ่อไปร้องเพลงตามงานตามร้านเนี่ยเราก็จะ
อืม
ไปนั่งดูเขาแล้วก็กลายเป็นคนที่แบบไม่เคยเรียนร้องเพลงแต่
อืม
หูมันฟังดนตรีถูกเองอ่ะ
อ๋อ
มันรู้ว่าจะเริ่มคีย์ไหนจะร้องยังไงแล้วก็เวลาพ่อลากขึ้นเวทีก็ขึ้นเลยเด็กเด็กขึ้นไปเลยก็ร้องเลยถ้าหากฉันมีเวทมนต์มาก่อนเนี่ย
เออ มีเวทมนต์เออ
เผ็ดจริงๆเลยนะตัวแค่นี้แล้วเราก็ได้ทิปจากแม่แม่เพื่อนพ่อป้าที่มาเที่ยวเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีตรงนี้แหละ
ค่ะ เออ
มันเห็นเป็นรายได้ว่าบ้านเราจนไงเด็กๆอยากได้อะไรก็ไม่ได้อะไรเงี้ยมีความรู้สึกว่า
อืม อืม
ถ้าทำตรงนี้ได้มันคงเป็นแบบรายได้เสริมก็กลายเป็นเหมือนพอโตมาเราก็เริ่มรับจ็อบเนี่ยตั้งแต่เด็กๆร้องเพลง
เริ่มร้องเพลง
แล้วพอโตมาเข้ามหาลัยที่มีวงอีกก็รับจ็อบเป็นวงเลยไปออกงานแต่งงานบวชงานเลี้ยง
ซึ่งก็อย่างที่บอกคือไม่ได้เรียนมาก่อน
ไม่ได้เรียนร้องเพลง
ไม่ได้รู้จักว่ามันต้องเอื้อนยังไงไม่รู้ว่าการฟังคีย์หรืออะไรแต่ว่ามันเป็นมาโดยอัตโนมัติของมัน
เราเป็นนักร้องในกลุ่มประเภทร้องเพลงได้
ค่ะ
แต่ไม่ใช่คนร้องเพลงดีและเก่งต่างๆแค่นั้นเอง
ร้องเพลงก็ได้พิธีกรก็ได้ เล่นตลกก็ได้แล้วเต้นได้ไหมคะ
เต้นพอได้
เต้นพอได้
แต่เมื่อก่อนเต้นแบบ แข่งเต้นแอโรบิกอะ
ฮะ
คือแข่งเต้นแอโรบิกแบบแอโรบิกเลยอะ
one and two อย่างเงี้ยเหรอคะ
อะไรอย่างเงี้ยเป็นทีม
เดี๋ยวมันมีแข่งเต้นแอโรบิกด้วย
มีแต่ตอนนี้ยังมีอยู่ป่ะไม่รู้แต่ตอนนี้มันจะกลายเป็นแบบ
เชียร์ลีดเดอร์อะไรอย่างงี้ป่ะ
ทันสมัยใหม่ขึ้นไปแล้วจะไม่ใช่ไม่แอโรบิกจ๋าแต่เคยแข่งเต้นแอโรบิกแต่ว่าถ้าเต้นแบบ
อ๋อ
ถ้าเต้นด้วยการเต้นทำงานอะไรเงี้ยเหมือนตอนถ่ายหนังเรื่องอีส้มสมหวังเงี้ยก็ต้องไปเป็นหางเครื่องก็ต้องไปเรียนเต้นถึงเวลาเต้นได้ไหมก็คือถ้าได้เรียนปุ๊บได้ซ้อมปุ๊บ
อืม ค่ะ
step ปุ๊บก็ได้
ก็มีทักษะอยู่ก็แค่ต้องจับมาใส่
ใช่แต่ไม่ได้มีทักษะแบบไม่เคยเรียนบัลเล่ต์ไม่เคยแบบแจ๊สคือทำยังไงก็ไม่รู้แต่ถ้าเต้นให้ดูแล้วเดี๋ยวดูแล้วฝึกอ่ะอันนี้ยากไปก็จะบอกว่ายากไป
อืมอืม เออ
อันนี้หนูไม่ได้พี่โอ๊ยท่านี้ยากขอเปลี่ยนง่ายขึ้นง่ายขึ้นถ้าได้ฝึกก็ โดยรวมมันก็ได้มันเหมือนแบบบางทีมันก็ต้องใช้
อืม รู้สึกไงบ้างคะที่อยู่ดีๆเราเข้ามาในวงการบันเทิงแล้วแบบกลายเป็นว่าเราได้โอกาสที่ได้ทำทุกอย่างอะถือว่าตรงใจไหมถือเป็นสายอาชีพที่บอกไหมว่าไม่ได้เข้า8 โมงไม่ตอกบัตรไม่เลิก5 โมงได้งานอะไรที่ไม่รู้แบบเปลี่ยนไปทุกวันเลยอะ
เป็นอาชีพที่ เรารู้สึกว่าคนที่เข้ามาในวงการรับได้ทำอาชีพตรงนี้เป็นคนที่มีบุญอะ
ค่ะ ค่ะ
เราชอบทำบุญแล้วเราก็รู้สึกว่าทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตมันคือมีบุญทุกอย่างมันทำให้เราได้สัมผัสหมดเลยแล้วเราก็ชอบทำให้คนมีความสุข เห็นคนหัวเราะแล้ว นอนหลับ สบายอะ
อืม
เป็นโรคจิตแบบว่าถ้าไปงานแล้วแบบวันนี้ทำไมมุกไม่ฮาแล้วแบบเครียด
เออแล้วเคยไหมคะเคยเล่นมุกแล้วแป๊กไหม
ไป2 อาทิตย์เลยหรือเปล่า มันมีบ้างบางงานที่แบบงานสายแข็งอะงานแบบ
ตั้งใจ
งานเลี้ยงรุ่นเงี้ย
เออ
ไม่มีใครจะฟังเราเข้าใจไหม
เออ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 
ก็คนไม่ได้เจอกันกี่ปีแล้วมาเจอกันอะ
เขาก็ไปจ้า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 กิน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 
ไปไม่ถูกเหมือนกันหรือว่าแบบโต๊ะจีนหรือแบบ
ค่ะ
งานคุณหมอที่แบบซีเรียสซีเรียสอะไรเงี้ยบางทีก็ไปไม่เป็นจากประสบการณ์ที่แบบไม่มีอ่ะหลังๆก็เริ่มจับทางถูกแล้วถ้างานเลี้ยงรุ่นมาถึงจะจับไอ้ตัวที่แสบที่สุดในกลุ่มมาขึ้นมาบนเวทีจุดสนใจจะได้มาอยู่บนนี้
เออ อ๋อเอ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 อ
งานเลี้ยงโต๊ะจีนก็ต้องส่งไปหาข้างล่างหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ถือว่าได้ทำมาทุกอย่างแล้วนะคะ เมื่อกี้ร้องเพลงช้าไปแล้วบอกว่าร้องเพลงเร็วก็ได้ เดี๋ยวพักกันแป๊บนึงดีกว่า เดี๋ยวให้ทานอาหารอีกนิดนึง เตรียมเพลงเร็ว เดี๋ยวมาฟังกันพี่ชมพู่ร้องเพลงเร็วค่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะ ช่วงนี้คือช่วงของ IT Friends กับซีชัดปวีรายงานตัวเหมือนเช่นเคยค่ะ วันนี้อาจจะดูห้าวไปสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าดูbackground ข้างหลังเป็นอะไรที่เหมือนอยู่อังกฤษนะคะ แต่ว่ายังยืนยันว่าระบุพิกัดเช็คอินอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะซีเชื่อว่าหนึ่งในเรื่องที่เป็นความยุ่งยากในชีวิตในแต่ละเดือนช่วงสิ้นเดือนก็คือเรื่องของการนำจดหมายที่มันจะเป็นแบบจดหมายใบแจ้งหนี้นึกออกไหมแบบบิลค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่านู่นค่านี่เต็มไปหมดเลยนะคะ หรือว่าบัตรเครดิตของเราถ้าใครเริ่มใช้บัตรเครดิตแล้ว วันนี้มีแอปพลิเคชันตัวหนึ่ง แอปเดียวจ่ายได้หมดทุกบิล True Money Wallet ไปลองใช้ดู True Money Wallet ประกอบด้วย 3 บริการหลักๆ ก็คือเติมเงิน โอนเงิน และก็บริการชำระบิลและล่าสุดค่ะ เขายังมีฟังก์ชันใหม่คือ Scan and Pay ที่สามารถชำระค่าบริการได้ด้วยตัวเอง 24 ชั่วโมงเลยนะ ขั้นตอนแรกหลังจากลงทะเบียนเรียบร้อย ก็ต้องเติมเงินเข้าไปในบัญชีของ True Money Wallet สักหน่อย สามารถเติมผ่าน ATM CP Freshmart True Money ตู้บริการและก็บัตรเงินสด เมื่อในบัญชีมีเงินแล้วเราก็สามารถจ่ายบิลต่างๆ โดยเข้าไปที่จ่ายบิล สามารถสแกนจากบาร์โค้ดในบิลต่างๆ หรือจะเลือกจ่ายตามหมวดหมู่ก็ได้นะคะ หรือถ้าอยากโอนเงินสิว่าง่ายมาก แค่พิมพ์ผู้รับปลายทางและใส่จำนวนเงิน ซึ่งความพิเศษอยู่ที่ไม่มีค่าธรรมเนียมในการโอนเลยค่ะ ส่วนการเติมเงินมือถือทำง่ายๆ แค่ใส่เบอร์โทรศัพท์ TrueMove หรือ TrueMove H และใส่จำนวนเงินเรียบร้อย ง่ายปะ เอาล่ะ ก็ต้องบอกว่าอาจจะไม่ค่อยคุ้นตาในช่วงแรกๆนะคะ แต่แอปพลิเคชันพวกนี้บอกได้เลยว่ามีประโยชน์มากๆ เพราะว่าช่วยลดขั้นตอนลดเวลาและความยุ่งยากไปได้อีกเยอะเลยในเรื่องของการจ่ายตังค์และจัดการกับพวกบิลเหล่านี้ ดังนั้นก็ลองไปโหลดแล้วก็ลองใช้ดูนะคะ confirm ว่าใช้ง่าย วันนี้ต้องขอขอบคุณร้าน Mist นะคะ ตอนนี้ซีอยู่ที่ The Grass ทองหล่อด้วยนะคะ ต้องบอกว่าบรรยากาศดีมากเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำก็ต้องอวยกันสักนิดนึงค่ะ กลับมาติดตาม IT Friends ได้เป็นประจำนะซีลาไปก่อนและบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะพออยู่ที่ Impact Arena เมืองทองธานีค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเห็นคนเยอะขนาดนี้เนี่ยพวกเขาค่ะก็คือสาวก Believer นั่นเองค่ะ พวกเขาเนี่ยก็คือแฟนคลับตัวยงของหนุ่มน้อย Justin Bieber นะคะ ซึ่งตอนนี้เขาอยู่ที่นี่กับเราแล้วค่ะ วันนี้นะคะเขาจะเปิดคอนเสิร์ต Justin Bieber Believe Tour 2013 ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ TrueMove H เนี่ยจัดกิจกรรม Exclusive สุดๆ เลยค่ะ ให้พวกเขาเนี่ยนอกจากได้มาดูคอนเสิร์ตแล้ว ยังจะได้มา Meet and Greet แบบตัวเป็นๆใกล้ชิดกันอย่างนี้เลยกับหนุ่มจัสตินบีเบอร์นะคะ อย่างนั้นอย่ารอช้าเดี๋ยวตามบัวเข้ามาดูกับชมนะ ผู้โชคดีแล้วก็กิจกรรมภายในงานเลยดีกว่าค่ะ ตามมาเลย และตอนนี้นะคะบัวก็อยู่กับพี่ตั้มค่ะ คุณธีรศักดิ์อรุณเลิศวัฒนานะคะ ผู้ที่เป็นโห คนสำคัญเลย ถ้าสมมติพี่ตั้มเนี่ยก็จะมีคอนเสิร์ตนี้เกิดขึ้นเลย ก่อนอื่นค่ะ ให้พี่ตั้มพูดถึงคอนเสิร์ต Justin Bieber Believe Tour 2013 ที่ H Music จัดขึ้นดีกว่า ให้เป็นสิทธิพิเศษให้กับลูกค้า TrueMove H ของเรา
ครับผมจริงๆแล้วนะครับ เมื่อ 2 วันที่แล้วนะครับ เราได้พาลูกค้ากลุ่มหนึ่งนะครับ ลูกค้าของ TrueMove H นะครับ พร้อมกับ Pool Partner นะครับ เพื่อนคู่ค้าของเรานะครับ บินลัดฟ้าไปที่ประเทศสิงคโปร์นะครับ ไปชมจัสตินคอนเสิร์ตนะครับ Believe Tour ก่อนใครนะครับ เมื่อ 2 วันที่แล้วนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้เองนะครับ เราก็ยังมีกลุ่มลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่เราจะพามาชมคอนเสิร์ตที่กรุงเทพของเรานี่เองนะครับ ก็ จะเป็นลูกค้าที่ใช้บริการของ TrueMove H ของเรานะครับ ที่จะเข้ามาชมคอนเสิร์ตในวันนี้
เพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากจะมี Exclusive แบบนี้นะคะ เป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตเลยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะใช้แอปพลิเคชัน H Music นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาร่วมเป็นหนึ่งในประสบการณ์ S แบบพิเศษแบบนี้กันค่ะ โห วันนี้นะคะเหล่าสาวก Believer แต่ละคนเนี่ยเขามาเต็มแบบไม่แพ้ใครจริงๆค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคอนเสิร์ตใกล้จะเริ่มแล้วค่ะ นี่ เดี๋ยวโบขอตัวเพื่อนเข้าไปดูก่อนนะคะ แต่ว่าใครถ้าไม่อยากพลาดกิจกรรมดีๆ แบบนี้นะคะ สามารถติดตามได้ผ่านช่องทางของเราทาง Facebook www.facebook.com/istudiotv นะคะ หรือผ่านทางช่องทาง Instagram iStudiotv ของเราก็ได้ค่ะ ตอนนี้นะคะโบขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจโอ๊ยลมก็ไม่มีเลยลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอละวันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ยท่าเป๊ะมาก
ค่ะร้องเพลงเร็วไปแล้วร้องเพลงช้าไปแล้วไลฟ์สไตล์จริงๆแล้วเป็นคนสนุกสนานชอบร้องเพลงอย่างที่บอกว่าร้องเพลงมาตลอดตั้งแต่แรกอยู่แล้วแล้วนอกนั้นทำอะไรอีกคะชอบทำอะไรอีก
ค่ะ ใช่
adventure ไหมเราเป็นคนยังไงอีก
ถ้าก่อนหน้านี้ adventure มาก
อืม
เป็นคนบ้าพลังเป็นคนแบบชอบเล่นด่านชอบเล่นเครื่องเล่นชอบปีนชอบโหนสลิงเข้าป่าชอบอะไร
อืม ต้องบอกว่าจริงๆเป็นคนเป็นผู้หญิงที่นิสัยผู้ชายนะคะ
มาก
ใช่ไหม ห้าวๆหน่อยลุยๆหน่อย
คือส่วนใหญ่ ถูกเป็นคนแบบรักอิสระมากไม่มีกรอบในชีวิตอยากทำอะไรก็ทำแต่แบบ
ค่ะ
เป็นคนแข็ง
อืม แล้วก็ adventure มาทำอะไรที่ถือว่า peak ที่สุดละที่เคยทำมาแล้วอุ้ย adventure มากเสียวมากอะไรอย่างเงี้ยบันจี้จัมป์ไหมคะหรืออะไรอย่างเงี้ย
เกือบจะขึ้นเครื่องบินไปกระโดดอะ
จริงเหรอ พวกกระโดดร่มอย่างเงี้ยเหรอคะ
แต่เวลาไม่มีใช่
จริงเหรอ
เราไปทำงานที่ออสเตรเลียตอนนั้นแล้วเราเห็นว่าโอ้ค่ากระโดดที่นู่นถูกมากอะ
อืมอืมใช่ใช่
แล้วก็พยายามจะหารถนั่งไปกันนอกเมืองแต่ว่าเราต้องไปขายตั๋วคอนเสิร์ต
ค่ะ อ๋
ซึ่งเวลาไปกลับไม่พอ
อ อืม
เลยไม่ได้โดดแต่ที่พูดมาคืออันนี้ก่อนหน้านี้อยู่ดีๆหลังชีวิตใกล้จะเข้าเลข3เนี่ยอยู่ดีก็เป็นคนกลัวตายขึ้นมา
อืม อ้าว ก่อนหน้านี้เลยเนี่ยนะคะ
งงตัวเองเหมือนกัน ก่อนหน้านี้ไปอะไรก็ได้ไปถ่ายรายการสมมุติว่าเราต้องถ่ายรายการ adventure แล้วแบบใครไม่ลงเดี๋ยวลงให้
ทำได้หมด เออ
ใครไม่เล่นมาเอากล้องมาติดมา GoPro ไปเดี๋ยวลงให้เป็นบ้าแต่ตอนนี้อยู่ดีกลายเป็นคนใช้ชีวิตกลัวตาย
อืม อ้าวทำไมอ่ะแต่ว่าเห็นว่าตอนนี้มีรายการที่ทำเองด้วยใช่ไหมคะรายการท่องเที่ยวเห็น่ในอินสตาแกรมว่ามีการไปท่องเที่ยวกับสาวๆด้วย
ใช เป็น and the gang เพื่อนสาวสนิทกันเอานิสัยส่วนตัวที่เราทำกันเป็นประจำที่เราอยู่ที่กลุ่มกันอะไรเงี้ยก็คือการชอบ
ค่ะ ค่ะ
หาเรื่องเที่ยว
อืม
คือ3คนว่างไม่ได้ไปเที่ยวไหมโรงแรมนี้เปิดใหม่สวยจังไปเที่ยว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 
เออก็ไป
แล้วก็ไปกันเล่นน้ำ3คนสนุกสนานทำกิจกรรมนู่นนี่หาของกินอร่อยๆ
ไปสาวๆแค่นี้เอง
ใช่แล้วก็เลยมานั่งคุยกันว่าแบบ อุ้ม จียอนแล้วก็เรา
ค่ะ
เอาตังค์ไปเสียฟรีๆโดยที่มันไม่มีประโยชน์แล้วเราควรจะทำให้มันเป็นรายได้ขึ้นมาไหม
อืม
เรามาทำอะไรเป็นเรื่องเป็นราววางแผนเพื่ออนาคตไหม
อืม
คือเราก็อยากเปิดบริษัทผลิตรายการแล้วก็แบบอยากทำ
คือตอนนี้เริ่มก็ต้องบอกว่าตอนนี้เป็นอีกหนึ่งขั้นของพี่ชมพู่ละคือจากการที่เป็นเบื้องหน้าและเป็นเบื้องหลังตอนนี้อยากทำเป็นเบื้องหน้าเบื้องหลังโดยเป็นของตัวเองละ
ถูกต้องหรือว่าอยากอยู่เบื้องหลังโดยที่ไอรายการนี้เราไม่ต้องอยู่เบื้องหน้าก็ได้คืออยากจะมีแบบอะไรที่มัน
อ่า
support ชีวิตตอนแก่ตัวแต่อยากทำในสิ่งที่เราชอบไง
ค่ะ ที่เป็นเหมือนธุรกิจของตัวเองละ
ใช
อื่ม
คือแต่มันก็ต้องเป็นใจที่เราชอบเราถึงจะมีความสุขกับมันไอ้พวกนี้มันอยู่ในสายเลือดเราไปแล้วอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
มันคือสิ่งที่เราชอบแต่ไม่ได้ฝันไกลถึงขนาดว่า วันหนึ่งจะต้องเป็นแบบผู้จัดละครใหญ่ๆหรืออะไรเงี้ยเราคงความรับผิดชอบไม่ถึงแล้วก็คงไม่ถึงขนาดนั้นแต่แค่อยากทำแบบรายการเล็กๆอะไรที่เราทำแล้วมีความสุข
อืม ค่ะ
พอขายได้พออยู่ได้พอเลี้ยงบริษัทเลี้ยงลูกน้องได้
อืม
พอละ
แล้วเราก็ชอบร้องเดี่ยวอยู่แล้วด้วยก็เลยยิ่งเดี๋ยวเปิดดูรูปหน่อยดีกว่า
ใช่ มันมีความสุขมาก
นี่
นี่
อันนี้นิดละกัน
ใช่
นี่อย่างนี้ไง
นี่สามสาวขึ้นเรือกันอย่างนี้
สามสาวอย่างนี้ อันนี้ไปไหนมาคะ
ภูเก็ตค่ะ
ภูเก็ต
ใช่ คือเราเป็นรายการเน้นแบบเน้นกินเที่ยวแต่เราจะเน้นเรื่องที่พัก
อืม
มาก
คือเหมือนเป็นแบบรีวิวที่พักด้วยนิดนึง
ใช
ที่พักเก๋ๆใหม่ๆอะไรไฮไลท์ของมัน
่ ถูกต้องแล้วมันต้องแบบน่าสนใจทำให้แบบคนที่มองดูเราสามคนแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยวันหยุดนี้อยากแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวตามเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
อืม
เออเก๋เนาะได้ทำในสิ่งที่ชอบได้เที่ยวด้วยแล้วก็ได้ทำงานอีกต่างหาก
ใช่
ถือว่าเป็นแบบ
เออเราชอบมาก
เป็นการหารายได้ที่สะดวกและสบายมากๆจริงๆวันนี้ก็คุยพี่ชมพู่มายาวนานดูเรื่องพี่ชมพู่เยอะแหละโอ้โหแล้วก็ร้องเพลงสนุกสนานนะคะกินอิ่มด้วยทีเดียวคำถามสุดท้ายค่ะก่อนจะจากกันไป
ค่ะ ค่ะ
คำว่า iStudio ในมุมมองความคิดของพี่ชมพู่สำหรับเรามันคืออะไรคะ
iStudio เหรอ เรารู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่เราสามารถ ทำอะไรได้สะดวกสบายแล้วก็แบบ โลกปัจจุบันนี้เหมือน ถ้ามันไม่ได้อัปเกรดตัวเองตลอดเวลาไม่มีเทคโนโลยีทันสมัยที่แบบคอยเสริมหรือว่ามันไม่ได้ใช้การสื่อสารมันจะยากขึ้นมาก
อืม
ระบบการติดต่อก็ยากเรารู้สึกว่าชีวิตแบบ
อืม
เหมือนย้อนกลับไป50ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าอะไรที่มันเป็นแบบทันสมัยแล้วแบบขาดไม่ได้สำหรับเรา
อืม มันคือความทันสมัยสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับพี่ชมพู่นั่นเอง
ถูก อืมใช่
สำหรับใครที่อยากจะติดตามค่ะผลงานพี่ชมพู่นะคะชอบไลฟ์สไตล์ของเธอคนนี้เนี่ยเข้าไปดูได้ที่ Instagram ด้วย
ใช่ค่ะ
Instagram พี่ชมพู่คืออะไรนะคะ
ชมพู่ก่อนบ่ายนะคะ chompoo_แล้วก็ก่อนบ่าย KONBAI แต่คนชอบอ่านเป็นชมพู่คนใบ้
<laughs> จากภาษาอังกฤษดู
ชมพู่คนใบ้คืออะไร
ความหมายเปลี่ยน อินสตาแกรมคืออะไร
ก่อนบ่าย
อ๋อก่อนบ่ายนะคะอ่านใหม่ชมพู่ก่อนบ่ายไปติดตามแล้วก็ follow พี่ชมพู่ได้นะคะวันนี้ขอบคุณพี่ชมพู่มากๆค่ะ
ค่ะ ขอบคุณเช่นเดียวกันค่ะ
ติดตามผลงานได้เร็วๆนี้จะมีผลงานอะไรอีกไหมคะชมพู่ก่อนบ่ายดูก่อนบ่ายคลายเครียดได้แน่นอน
ค่ะมีซิทคอมค่ะแล้วก็มีละครที่ออนอยู่ต้นรักริมรั้วค่ะ
ค่ะ อืม
มี ตีสิบช่วงนันดาราค่ะแล้วก็
ค่ะ เดี๋ยวแป๊บให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมจดค่ะเยอะมากจริงๆ
ว้ายไม่ได้เยอะขนาดนั้นแล้วก็เร็วๆนี้ถ้ารายการเพื่อนเกิร์ลส์ออกอากาศก็ฝากด้วยกันละกันนะคะเป็นการทำงานที่เรารักแล้วอาจจะมีรายการอื่นๆตามมาก็ฝากเปิดไปเจอแล้วก็ติดตามด้วยค่ะ
<laughs> ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะที่มาร้องเพลงสนุกสนานกันเลยทีเดียวค่ะขอบคุณสถานที่ถ่ายทำของเราด้วยนะคะ Yes R&B Karaoke and Restaurant นั่นเองค่ะสำหรับครั้งหน้าเนี่ยหวังว่าจะมีโอกาสได้เจอกับพี่ชมพู่ใหม่วันนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ